หาเบิ่งข้าวครับ ปีนี้น้ำท่วมเบิด สิได้ข้าวกินบ่น้อ เบิ่งครับข้าว ปีนี้ได้กินน้ำท่วมเบิดครับข้าว พุ้นครับน้ำ มาเด้อพี่น้อง ปีนี้ได้เงินน้ำท่วมบ่น้อ รัฐบาลสิให้บ่น้อ พุ้นข้าว บ่มีโอกาสหว่านปุ๋ยจักเทื่อ ซื้อปุ๋ยมาก็ย้านน้ำมันหลายก็หว่านบ่ได้ ย้านปุ๋ยมันลอยหนี พุ้นน้ำ เบิ่งข้าวครับ น้ำครับ น้ำ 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 พุ้นน้ำ เฮ้ย น้ำ เอ้ย ปีนี้แหม